สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีอีกรอบ กำลังเมี้ยนของ กำลังเก็บของครับ เก็บของหนีน้ำอีกพี่น้อง เก็บของหนีน้ำอีก นี่ครับ เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของอยู่ในบ้านครับ ขนตู้บลูทูธออกไปบ้านเสี่ยนนท์ ย้ายสำมะโนครัวติสิ่ง
ย้ายรอบที่สอง
โอ้ย ย้อนแสงเว้ย ย้ายอีกรอบนึงครับ ย้ายอีกรอบนึง นี่ครับ กำลังขนของหนีน้ำ น้ำก็มาหลาย EP แรกก็พาพี่น้องไปเบิ่งป่าไม้แล้ว มื้อนี้ EP ที่สองนี่ขนของหนีน้ำครับ จั่งใดก็มาคือปีกายนี่แท้แน่นอน บ่ต้องห่วง ของแท้เลย พุ้น ตู้เป่าก็ใส่อะไหล่บ่ทันแล้วอยู่ เอาขึ้นไว้ที่สูงครับ นี่เนี่ย ได้มาเคลียร์พื้นที่เลาะมื้อนี้อีก ขนขึ้นไว้เทิงชั้นนี่เบิด แม่นบ่ ขึ้นไว้เทิงชั้นเบิด สิได้พาน้ำ สิได้ลุยน้ำไปเด้อนะพี่น้อง ได้ลุยน้ำออกไปเด้อนี่ สำพางมันยังบ่ขึ้นหลายก็สิพากันเก็บ ฟ้าวเก็บเมี้ยนให้มันเรียบร้อย คันยามนั่นนะ มาก็สิบ่ได้ยากคือจั่งปีกายนี่ นี่ครับ หมู่ตู้เพิ่นเอามาซ่อมก็มี นี่สิได้มาเคลียร์หมู่ซับ 12 นิ้วก็ประกอบยังบ่ทันแล้วครับ ยังบ่ทันแล้วก็มี สิได้เอาขนขึ้นใส่ชั้นไว้ก่อน ขึ้นไว้ที่สูงก่อน นี่ครับ กำลังเคลียร์ชั้น เคลียร์ของ เคลียร์สิ่งเคลียร์ของ ให้มันลงโตแล้วก็เอายัดใส่ชั้น ยัดใส่ชั้น ใส่ชั้น ใส่ชั้นนี้ไว้ ซุมใดที่ขายก็สิได้ขายให้ลูกค้าสั่งก็เอาไปไว้หม่องอื่น ไปไว้บ้านเสี่ยนนท์ครับ เอาไปฝากไว้พุ้น ยามนั้นก็สิได้เอาออกไปส่งกันได้ นี่ครับ สิ่งของก็เอาของออกไปซะก่อนครับ เดี๋ยวจะค่อยอีกกลับคืนมาขนอีกรอบนึง ค่อยอีกขนมาขนเมี้ยนอยู่เลาะนี่แหละครับ อีกรอบนึง ส่วนตู้ก็เหลืออยู่สองใบ ตู้ข้างบ้านนะ เหลืออยู่สองใบ จั่งที่พี่น้องเห็นเมื่อคืนนี่แหละ นี่ครับ ข้างบ้านนะ เริ่มเต็มแล้วครับนี่ เริ่มเป็นทะเลแล้วครับ ข้างบ้านนะพี่น้อง มา เห็นบ่ เป็นทะเลแล้ว นี่ก็ที่ได้มาเคลียร์ของอยู่เลาะนี่ นี่เหลือตู้อยู่สองใบที่ได้ออกไป นี่ครับ หลังบ้าน ข้างบ้าน มันที่หกๆ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ พวกปุ๋ยพวกอย่างนี้ได้มาเมี้ยนเบิดแล้วนะพี่น้อง เนี่ย ตู้มือสองเพิ่นซื้อไว้ เพิ่นก็บ่มาเอาจักเทื่อ สิได้เอาตู้ขึ้นที่สูง ตู้ตัวนี้ตั้งอยู่นี่แต่ปีกายนี่เด้อพี่น้อง เนี่ย น้อยน้ำท่วมปีกายเนี่ย เดี๋ยวปีนี้น้ำอีท่วมอีก เพิ่นมัดจำเงินไว้ เพิ่นซื้อไว้หกใบ เพิ่นมัดจำเงินไว้ 5,000 เนี่ย บอกเพิ่นมาเอาเพิ่นก็บ่มาเอาเนี่ยกี่ขายให้ผู้ใดก็บ่ ก็ขายให้บ่ได้นะ นี่ ปีกายนี่ก็น้ำท่วมเพิ่นบ่มาเอาแล้วก็น้ำท่วมบัดเนี่ยปีนี้น้ำสิท่วมรอบสองอีกครับเนี่ยน้ำท่วมรอบสองอีกแต่ว่า บ่ให้ท่วมดอกสิเอาตู้หมู่เก่านี่ครับตู้หมู่เก่าๆนี่วางแล้วก็ไอ้นี่เอาข้างบนไว้ เดี๋ยวมันสิผุหลายกว่าเก่า นี่ครับข้างบ้าน เป็นไดพี่น้อง ข้างบ้านผมอะ มีทะเลเด้บ้านผมมาบ้านพี่น้องมีทะเลคือผมบ่ เนี่ยเห็นบ่ทางเข้ามา น้ำไหล ทางเนี่ยนี่ครับทางที่ผมเข้าผมออกอยู่ทุกมื้อ ซูมให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ เป็นไดเป็นไดพี่น้องเพิ่นกำลังขน หินขนทรายเข้าไปบ้านเพิ่น สะพานกับน้ำก็ลวดสะพานแล้วเรียบร้อย นี่ครับ น้ำลวดสะพานแล้วเรียบร้อย นี่หลังบ้านก็รกคือเก่าครับรกว่าสิถ่ายตัดหญ้าใส่น้ำ ว่าสิตัดหญ้าใส่ให้น้ำมันท่วมให้มันเน่า ก็บ่ได้ตัดครับค่ายาก ยากหลายสิ่งหลายอย่างปีนี้ยากกว่าทุกปีครับผมอะ แล่นหน้าแล่นหลัง เครื่องปั่นไฟนี่เฮ็ดจั่งใดน้อ ซิ่ง เฮาสิเอาจั่งใดกับเครื่องปั่นไฟดี ถ้ามาเข้าปีกายนี่ ฮอดเครื่องเด้อเนี่ย อันนี้ก็เครื่องปั่นไฟหน่อย นะครับ นี่ครับ พาพี่น้องลุยน้ำมันใดเป็นใดเป็นใดม่วนบ่พี่เนี่ย
ม่วนครับ ทุกปีไปมาซอยปีนี้มาซอยอ่ะ ม่วนครับ
นี่ครับ ไปลุยน้ำซื้อมาอันจากนั้นก็ได้ซื้อเรือไว้ โอ้มันคือไหลแฮงแต่สิ่งไปได้บ่เนี่ย
ทำอยู่แล้ว
เอา ลุยลุยลุยอย่างเดียวครับสายลุยลุยอย่างเดียวเนี่ยอีกแล้วครับอีกแล้วครับมึงเนี่ยคือเก่าแหละคือเก่าปีกายนี่เลยนี่ครับ อีกจักน้อยก็สิย่างบ่ได้ครับไหลแฮงอีหลี ว่า เบิ่ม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 เลย นี่โกดังอยู่นี่
ปีกายนี่ย่างผ่านในขาปิวเลยปีกายมาเลย
โอ้ยังแทบอยู่บ่ได้ครับนะพูดนะเบื้องหลังว่าข้างบ้านผมทุกคน พี่น้องเอ้ยบ้านผมอะคักอีหลียังมา ขันยามนี่มาเนี่ย ว่าเป็นตาอยู่ดอกขันยามแรงเนี่ยโอ้ยผู้ใดมาเห็นโอ้คือเป็นตาอยู่แท้ อือ เป็นตาอยู่ละอีพ่อซั่นดอก บ้านเจ้าเนี่ยเป็นตาอยู่เนาะว่าซั่นว่า นี่ครับทะเลครับ นี่ครับ ตาม มื้อนี้ โอ้มันคือเลือกแทบมึงนี่ไหม อู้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 บึมบัมบึมบัมเลยพี่น้อง
บ่เบรกเลย
ฮะ
บ่อยากจะพัก
บ่ต้องเหยียบดอกโอ้เมื่อคืนนี่มันบ่ไหลหาดละคักวันนี้แล้วเนาะ
บ่
นี่หาดเบิด
ฮอดอย่างขึ้นน่ะเปียๆมื้อนี้ผมพูดถึงยังไม่ได้ลาดครับผม
ไหลหาดเบิดเลยว่ะ ครับพี่น้องทางทะเลเบิ่งทะเลครับพี่น้องฟังพี่น้องเบิ่งทะเล ทะเลบ้านคลองจอก นี่ครับทะเลบ้านคลองจอกเป็นที่แหละ เป็นได เป็นได เอ้ย นี่คือทะเลบ้านคลองจอก ท่านใดบ้านท่านใดที่น้ำบ่ท่วมโอ้เพิ่นถือว่าเพิ่นสุดยอดแล้วโชคดีครับเป็นความโชคดีของเพิ่นครับที่น้ำบ่ท่วม บ่ลำบากบ่ได้ลำบากอันนี้ลำบากนะครับจากน้อยถ้าขึ้นอีกนี่ถนนเส้นนี้ท่วมไปเบิดเลย ท่วมเบิดเลยดอกจากอีกจักน้อยท่วมพอท่วมขึ้นหลายกว่านี้เพิ่นก็ดีตัดไฟบัดนี้นะ ตัดไฟบัดนี้น้ำประปาก็บ่มีใช้บัดนี้ ไฟฟ้าก็บ่มีใช้อาศัยโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ฮ้อนบัดนี้นะยามนอนนะ ใส่โซลาร์เซลล์โอ้ยปีนี้บ่ได้ไปซื้ออินเวอร์เตอร์เลยเนี่ย
อินเวอร์เตอร์ ปีกายนี่ไม่ซื้อผมไม่ซื้อมาอินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ ไอ้เครื่องปั่นไฟก็ใช้แต่ตอนยาม
ไม่ใช่แอร์ได้ยังเป็นเด้อ
ใดๆ
อินเวอร์เตอร์
โอ้ยมันเบิดถนนแบตเตอรี่
อ๋อ เอาไก่
นี่ครับเป็นทะเลเลยครับ อีกจักหน่อยก็เรือเพิ่นก็สิเป็นเรือเอาเรือมารับคนไปข้างนอกเพราะทางถนนเส้นนี้ที่ถูกปิดเลย บ่ปิดดอกล่ะน้ำมันท่วมแล้วก็
รถแกมาได้
รถก็แล่นบ่ได้ก็จบเลย เที่ยวบ่ได้ นี่ครับ ทางเข้าบ้านผมบ้านคลองจอก ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเข้าไปข้างหลังนี่เข้าไปบ้านผมก็เป็นบ้านปึกคงคาบ้านปึกคงคาคือถูกปิดแล้วครับถูกปิดแล้วมั้ง
เป็นทะเลสาบแล้ว
เป็นทะเลสาบแล้ว
ตัดขาดแล้ว
ถ้าท่วมถ้าขึ้นถึง สระผมนี่ ก็เป็นทะเลเป็นทะเล
ขี่เรืออย่างเดียวบ้านปึกอะ
นี่ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วทางเข้าบ้านเริ่มแล้ว ปีนี้ได้เอารถออกไปไว้เรียบร้อยของออกไปไว้เขาต้องมาอีกแถวนึงได้เนาะ เฝ้าขนของลงแล้วก็มาอีกแถวนึง มาเอาตู้ออกไป
เอากองก็ได้ยังไปยังไงกองไว้
กองไว้แล้วจังออกไปเลี้ยงมื้อนี้ก็ สิได้ขนของเมี้ยนของนั่นแหละครับ ช่วงบ่ายจังค่อยได้เฮ็ดรถสาวน้อยเฮ็ดรถเฮียสาวน้อยครับต้องขนของก่อนครับ ขนของก่อน เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดให้แล้วล่ะ เดี๋ยวEP นี้ ขอจบไว้แค่นี้ซะก่อนขอกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป คลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้ ติดตามได้เบิ่ง ว่า ติดตามสถานการณ์น้ำนี่ว่าเป็นจังไดตอนเนี้ยช่วงนี้ยากน้ำสิ่งน้ำของนี่แหละครับยากน้ำสิ่งน้ำของ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ